ตามล่าของมือสองในโกดังญี่ปุ่นราคาแค่หลักสิบ
สุ่มละ5 บาททุกคนในถุงมันมีอะไรวะไปดูดิ
เฮ้ยทุกคนรู้ป่ะ อันนี้หนูไปซื้อมาอันละ30แต่นี้10 บาท
มาคือนุกเห็นถ้วยใบนี้ทุกคน ดูดิ10 บาท
เฮ้ยอันนี้50 บาท
น่ารักมากแต่มาดันขาดเดินนี้ก็เดินไม่หมดหรอกทุกคนเพราะดูของแล้วดูโกดังเขาดิ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาบุกโตเกียวพลาซ่าตามล่าของมือสองในโกดังญี่ปุ่นราคาแค่หลักสิบอะทุกคนคือแบบคือตอนเนี้ยมันมีไม่กี่เรื่องหรอกที่นุกอินอะคือไอหนึ่งในเรื่องที่อินก็คือเรื่องแบบมือของมือสองที่เป็นโกดังญี่ปุ่นบอกว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นของที่ยังมีคุณภาพที่ดีอยู่แต่โละมาขายในราคาที่มันถูกจริงๆทุกคนซึ่งวันเนี้ยเราจะเอาแค่ราคาหลักสิบเท่านั้นหลักร้อยหลักพันเราจะไม่แตะเพราะเราไม่มีเงินหยอกเล่นก็เรื่องจริงนั่นแหละก็คือเราจะแตะของแค่หลักสิบนะคะทุกคนซึ่งไม่รู้เลยว่าของที่โกดังเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแต่เท่าที่ดูมามีหลายประเภทมากไม่ใช่มีแค่เสื้อผ้ามือสองหรือเป็นพวกแบบของแบบอุปกรณ์แต่งบ้านมือสองมันยังมีพวกแบบของเล่นมันยังมีพวกแบบว่าอะไรหลายๆอย่างเลยเครื่องใช้อุปกรณ์ในครัวหรืออะไรคือมันเป็นเหมือนแหล่งรวมจริงๆทุกคนนุกก็เลยรู้สึกว่า มันเหมาะกับการมาคุยเหมาะกับการมาบุกหาตามล่าสมบัติในที่นี้นุกว่ามันต้องมีของดีอยู่บ้างแหละนุกจะดูว่าวันนี้นุกจะมือทองไหมจะได้ของดีในราคาแค่หลักสิบหรือเปล่าคือตอนนี้อินมากจริงๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะเราจะได้ของดีอะไรบ้างในราคาแค่หลักสิบนะคะตามไปดูกัน
ทุกคนเอาจริงคือโกดังใหญ่มากอะไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงแต่ว่าของเยอะมากเท่าที่ดู
แล้วก็ โอ้ยร้อน นี่ค่ะเขามีส่วนลดด้วย ส่วนลดก็คือซื้อครบ1,000ลด10 5,000ลด15 10,000ลด20เราไปลุยกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างคือเอาจริงๆไม่ได้ตั้งงบไว้เลยนะว่าจะประมาณเท่าไหร่แต่ว่าเจออะไรที่ชอบก็จะลองดูถ้ามันถูกใจอะนะ เดี๋ยวเราทางเข้านะคะเขาก็จะมีตะกร้าให้เดี๋ยวเราเอาตะกร้าไปดีกว่า เลือกสีตะกร้าได้ป่ะอยากได้ตะกร้าสีชมพู มีรถเข็นด้วยอะทุกคนเดี๋ยวตะกร้าใส่รถเข็น เราก็เข็นไปเลยแต่ว่าที่นี่เขาไม่มีแอร์ ทุกคนดูนะ ตรงนี้คือ
สุ่มละ5 บาททุกคนในถุงมันมีอะไรวะไปดูดิ
คือเอาดีๆถุงสุ่ม5 บาท คือมีโกดป่ะเนี่ย ไม่กล้าหยิบอ่ะ มันมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ โอเคอะไรอ่ะวิรถไฟบล็อก ถุงสุ่ม5 บาททุกคนดูดิไอ้ไม่กล้าหยิบโอ้ my god
คือมันก็แบบราคามันทำให้เราแบบประเมินอุ้ยเหมือนครัวจิ๋วเลยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะมันคืออะไรเคสเหรอ โอ้ my god คืออะไรอ่ะใช้ได้จริงเหรอเอ้ยแม่กล้าใช้ปะถามจริง อุ้ยนี่ของเล่นทั้งถุงเลย5 บาท ทุกคน แต่ไม่กล้า เดินก่อนนี่ทุกคนเห็นไหม คือโกดังอ่ะใหญ่มาก คือแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีทั้งแบบ ดูแก้วจานชามเดี๋ยวไปเดินลุยก่อนดีกว่า คือแล้วเดี๋ยวค่อยมารู้ว่าจะเอาอะไรทุกคนดูชาม จานชาม10 บาทจะหมดเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยอย่างแบบนี้5 บาทเองนะทุกคน ถูกมาก เฮ้ยอันนี้น่ารัก เฮ้ยทุกคนอันนี้น่ารักอ่ะมันดู detail ดิ5 บาท โอ้ my god เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะมันจะมีน่ารักกว่านี้ไหมเดี๋ยวกลับมาก่อนเฮ้ยทุกคนรู้ป่ะ อันนี้หนูไปซื้อมาอันละ30แต่นี้10 บาทโอ้ my god เอาจริงเดินยังไงก็ไม่หมดหรอกอุ้ยทุกคนดูถาดอันนี้ ถาดอันนี้แบบเอาไว้ใส่แบบพวกเครื่องประดับอะไรพวกนั้นแบบอุ้ยแต่หนักนะ20โอ้ my god 20เอาดีๆมันมีให้เลือกเยอะแบบน่าจะต้องใช้เวลาแต่เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน คือแค่โซนแรกนะคือนุกเดินไปแค่ล็อกเดียว นุกยัง ตื่นเต้นอยู่เลยเพราะว่าราคาถูกเกินแบบเกินไปมากอะคือแบบ อันนี้คือโซนแก้วกับพวกอะไรพวกเนี้ยตอนนี้เราได้มาเป็นแบบ เนี่ยดูดิน่ารักวะ คือแบบ มันถูกเกินอะคุณน้า อันนี้คือถูกแบบเขาได้เลยอุ้ยทุกคนดูอันนี้ดิ ดูแก้วอันนี้10 บาท ทุกคนคือมันน่ารักมากนะ detail อะดูดิ โอ้ my god มันถูกมากนุกจะบอกเลยว่าเป็นแหล่งที่แล้วคือ มันถูกไม่พอคุณภาพมันดีด้วยเว้ยทุกคนมันไม่ได้แบบ สกปรกหรือว่ามันอะไรขนาดนั้นนะอันนี้น่ารักมาก10 บาทโอ้ my god ทุกคนอันนี้น่ารักมาก คือการมาอย่างนี้นะตาดีได้ตาร้ายเสียนะแก้วแอปเปิลดีไซน์น่ารักมากแต่ราคาแค่20คือเมื่อกี้นะที่นุกกระโดดมาคือนุกเห็นถ้วยใบนี้ทุกคน ดูดิ10 บาท อันนี้นะถ้าหลุดมาจากโซนพวกนั้นใช่ปะก็จะเป็นพวกโซนของเล่นทุกคน คือทุกคนแล้วของเล่นอ่ะมันไม่ใช่ของเล่นธรรมดามันของเล่นแบบของเล่นทั้งแผงอ่ะดูดิเดี๋ยวเรามาลองยืนดูนะอันนี้คืออะไรอ่ะ นาฬิกาเหรอ เฮ้ยมันดีมากอะทุกคน แต่ของเล่นไม่น่าจะซื้อไปทำอะไรนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอของเล่นที่มันแบบ ถูกใจหรือเปล่า ทุกคนดู อันนี้ปากกานะใช้ได้จริงปะเนี่ยมีดินสอทั้งถุงนี้50แต่ว่าไม่เอานะ เราไม่รู้จะใช้ทำอะไรแล้ว พวกชั้นนั่งก็คือน่าจะราคาถูกปะ ตรงนี้1,500เหลือ1,300โต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะไม้ดีมากนะเนี่ย เนี่ยดูอันนี้ดีกว่าดูอันนี้ดีกว่า อันนี้12,000เหลือ9,600มันไม่ได้มีแค่แบบ คือมันมีของหลายประเภทมากอะแล้วเดี๋ยวดูฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นพวกเสื้อ พวกอะไรอย่างเงี้ยต้องคุยเอานะเสื้อตัวละ20ทุกคนถามว่าจะเจอไหม คือเยอะขนาดนั้นคือเยอะเวอร์อะแบบเยอะจนแบบ คือต้อง ไหนลองแบบหยิบมั่วๆขึ้นมาดูสักตัวสิโอ้ยมันเสื้อจิ๋วเด็กนี่ว่าที่จะบอกก็คืออากาศร้อนมากเพราะมันเป็นโกดังแบบอับๆอะทุกคนคือ ต้องยอมรับตรงนี้เลยว่ามันร้อนดูทุกคนอันนี้น่ารักมากมันเป็นเหมือนเดรสอะเห็นปะ มันกระโปรงลงมาแล้วก็มีกระเป๋าแบบผ้าดูแบบ ดูทุกคนคุณภาพอะคือเขาเหมือนเขาคัดมาแล้วรอบนึงอะคือคุณภาพมันไม่ได้แย่เลยอะ ถามว่า20 บาทเนี่ยคือแบบเกินมากนะแต่ว่าไม่กล้าใส่อะอันนี้จะเป็นพวกผ้าเช็ดหน้า ถุงน่องอะไรพวกนั้นคือแบบแม่งมีหมดจริงๆอะคือแบบมีทุกอย่างจริงๆอะ ดูดิเฮ้ยดูกระจกดิ150กระจกแบบวินเทจเลยอะดูดิน่ารักปะ อันนี้คือ250แต่บานใหญ่มากนะบอกตรง คือบอกนะเดินยังไงก็เดินไม่หมดหรอกทุกคนเพราะดูของแล้วดูโกดังเขาดิอันนี้จะเป็นพวกโมเดลนะทุกคนก็คืออันนี้จะเป็นโซนที่เขาแยกออกมามีเฉพาะโมเดลเลย ก็ถ้าชอบตัวไหนก็น่าจะเลือกได้แต่ถามว่า ดูยากเหมือนกันนะในนี้คืออากาศร้อนมากนะทุกคนเหมือนมาซาวน่าเลย แต่ว่า เขาก็มีแอร์ให้เป็นจุดๆไปอันนี้คือหน้าเนี่ยฉ่ำเกินนะ เพราะว่าเหงื่อ เช็ดก็ไม่ได้มือเลอะฝุ่น ไปดูของกันต่อดีกว่าว่าจะได้อะไรตอนนี้ได้มาแค่3อย่าง เป็นอะไรที่แบบว่าถ้ามาถึงนี่แล้วได้3อย่างนะสนุกทุกคนดูนาฬิกาคูมะ น่ารักปะอ้าวไม่มีมีแต่กล่องเอ้ยมีของดูแผ่นเสียงน่ารักว่าเอาไปแต่งห้องได้นะเนี่ยพูดถึง น่ารักดีอะแต่ว่ามันเลอะไปหน่อย ทุกคน อันนี้คืออยากลองดูมากว่ามันคืออะไร คือรู้แล้วแหละว่ามันเป็นแบบมินเนี่ยนที่แบบว่าเอาไว้กินข้าวได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันข้างในจะเป็นยังไง แล้วไม่มีหูหิ้วเหรอ ไม่มีหูหิ้ว แล้วเมื่อกี้ มินเนี่ยนจะเอาแล้วแต่ว่ามันเลอะแล้วมันก็บวกกับไอ้ที่ดึงเดินอ่ะมันหายถือไว้อ่ะจบสรุป อดเลยเอาจริงเดินอ่ะให้ทุกคนดูทั่วประมาณครึ่งนึงส่วนโซนตรงนู้นก็จะเป็นพวกตู้แบบนึกออกปะมันไม่ได้แบบว่ามีอะไรขนาดนั้นจะมีแบบเป็นรองเท้ามีเป็นพวกแบบ นาฬิกาเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงดีกว่าว่ามันมีอะไรอีกนอกเหนือจากตรงนี้แล้วเดี๋ยววนกลับมาตรงนี้ใหม่เพราะว่านุกอะต้องคุยแหละเพราะถ้าไม่คุยนะ หาไม่เจอหรอกทุกคน เฮ้ยอันนี้50 บาท เอาไปทำอะไรอ่ะ แต่ว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ คุณภาพคือเกินมาก อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้เลย อุ๊ย เฮ้ย อันนี้สวยวะ แต่ว่าเลอะอะ พวกอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เหมาะมากมาซื้อของที่นี่นะคะ คือแต่ละอย่างคือ 20 บาทอย่างเงี้ย คือแบบเวอร์เกินคุณนะ เออ อึ้ง อันนี้อึ้งจริง อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ทุกคน เยอะแบบ เยอะแบบไม่รู้จะแนะนำอะไรดีเคย เยอะมากๆ ถ้วยใส่พวกมิโซะเป็นไง ดู10 บาท และดูคุณภาพนะเว้ย คือแม่งเวอร์อะมันไม่มีตำหนิเลยอะของอะดี มีคุณภาพ ราคาถูก แต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำอะไรเหมือนกัน คือนั่นแหละคือสิ่งที่มันแบบ เออ เราต้องหาของที่มันตรงกับเราด้วยอะไรเงี้ย เอาจริงนุกกล้าพูดนะว่าที่เนี่ยเป็นโกดังหนึ่งที่นุกรู้สึกว่าของอะดีทั้งนั้นเลย แบบดีจริงๆอะ ดูดิ อุ้ย ทุกคน จานโดเรมอน10 บาท พอรู้ไหมว่าอันเนี้ยนุกเคยไปเจอเขาขายกันแบบ30-40เลยนะ ถ้ายิ่งมีลายพวกเนี้ย ลายโดเรมอนลายอะไรเงี้ย แต่เราจะเอาไปทำอะไรนั่นแหละปัญหา คนเจอกระเป๋าปิกนิกว่ะ อุ้ยน่ารักมาก แต่ว่ามันดันขาดอ่ะ ทุกคนกระเป๋าปิกนิกน่ารักมาก แต่มันดันขาด150ทำได้จริงปะเนี่ย เฮ้ยทำได้จริง แต่ไปทำอะไร ทุกคนดูอันนี้150แต่ดู detail คือเกินมาก เกินมากจริงๆ อันนี้เวอร์มาก แต่ไม่รู้จะทำอะไร ทุกคนคือตอนเนี้ยของที่นุกได้นะ นี่มีอันนี้20 บาท อันนี้50แผ่นเสียง แก้วนี้น่ารักมาก20อันนี้5 บาท อันนั้น10 บาท คือกล่องนี้ทุกคนอาจจะสงสัยคืออะไร คือมันมีชำรุดอยู่นะ แต่ว่า มันชำรุดจริง มันมีช้อนอันนึงที่มันหัก เนี่ย มันหัก แต่ว่านุกยอมเว้ยเพราะว่านุกชอบมาก เพราะมันน่ารักมาก ทุกคนดูดิ คือมันน่ารักมากจริงๆ อันเนี้ย แบบนุกยอมเลยอะแบบถูกมาก3 อัน 150โอเคทุกคน คือปากซีดเลยต้องเติมลิปด้วยเอกาโอไฮยาลิปแคร์2 ถุงใหญ่295 บาทงบ300แล้วเดี๋ยวจะโชว์ของคือแบบมีความสุขมาก inner มัน feel เหมือนกล่องสุ่ม ทุกคนหยิบ เฮ้ย นุกมีเคล็ดลับ ถ้ามาพยายามหาของที่อยู่ในกล่องสำหรับใครนะคะ ที่อยากมาที่นี่นะ แนะนำให้มาเลยแต่ต้องเผื่อเวลาด้วยเพราะว่าเนี่ยนุกเดินตั้งแต่เที่ยงตอนนั้นบ่าย 2:30แล้วคือความจริงเดินต่อได้อีกถ้าไม่มีงานนะนั่นแหละก็ถ้าใครอยากมานะคะ เดี๋ยวนุกแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปเลย ของราคาถูกคุณภาพดีด้วย ไม่ใช่แบบฝุ่นไม่ได้แบบฟุ้งกระจายตอนแรกคิดว่าเออฝุ่นจะเยอะหรือเปล่าเพราะเคยไปเดินมาฝุ่นมันจะเลอะๆแล้วก็แบบมีหนูมีอะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยคือสะอาดมากแล้วเขาแบ่งล็อกเป็นล็อกๆเลยแล้วของอ่ะ
เหมือนเขาสแกนมาแล้วรอบนึงอะนึกออกปะก่อนที่เขาจะเอามาวางขายอะคือมันดีแล้วอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีตำหนิเลย ถ้าใครอยากมานะคะเดี๋ยวหนูแปะพิกัดให้ใต้คลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้หนูฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วย คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลย บ๊ายบาย